สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการวาไรตี้ชี้ช่องรวยนะครับรายการดีๆที่นำเสนอข้อมูลและก็สาระที่น่าสนใจออกอากาศทาง S Channel ครับช่วงนี้พบกับผมสิริไพศาลแสงไทยทวีบุญนะครับและตอนนี้เราอยู่ที่นี่ครับลานจัดกิจกรรมครั้งยิ่งใหญ่ที่กำลังจะมีกิจกรรมดีๆเกิดขึ้นนะครับที่ศูนย์การค้า Happy Land Center ครับพร้อมกับกิจกรรมดีๆที่คุณผู้ชมจะได้รู้จักตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปครับด้วยการประกวด China Dance ครับพร้อมกับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะครับที่จะมาพูดคุยกับเราในช่วงนี้ ท่านแรกนะครับคุณอธิพัฒน์เสนีวงศ์ณอยุธยาผู้จัดการฝ่ายขายจากศูนย์การค้า Happy Land Center สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านที่2นะครับคือคุณฟ้าใสนะครับคุณฟ้าใสเดินทางมาจากเกาหลี แล้วก็ได้มาเปิดสถาบันสอนเต้นนะครับกับ K-POP Club ที่ศูนย์การค้า Happy Land Center ด้วยสวัสดีคุณฟ้าใสครับ ขอถามถึงกิจกรรมครั้งใหญ่ไปยังคุณอธิพัฒน์ก่อนแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมครั้งใหญ่ที่จะมีขึ้นเห็นบอกมีการประกวดเป็นการเต้นแบบ China Dance ด้วยจุดประสงค์ที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้างครับ
คือศูนย์การค้าของเรานะครับก็จะส่งเสริมให้กับนักเรียนนักศึกษาหรือผู้ที่สนใจการเต้นเนี่ย
ครับ ครับ อ๋อครับ
เพื่อที่จะมาประกวดเป็น cover dance
ฮะ ครับ
โดยใช้ธีมว่า China Dance
China Dance นะฮะทีนี้บางคนบอกว่าธีม
ใช่ใช่
China Dance เนี่ยออกมาแล้วเอ๊ะ China Dance แบบบรรยากาศนี่ต้องแบบยังไงฮะจีนๆแบบว่าดูแล้วเน้นสีอะไรยังไงบ้าง
คือ ครับขอกลิ่นอายที่เป็นแบบจีนๆนิดนึงแต่มีการเต้นเนี่ยประกวดเนี่ยเป็น
ครับ
cover dance นะครับก็คือเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ย
อ๋อ ฮะ
หรือการเต้นอาจจะออกจีนนิดหน่อย
อา
เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศช่วงตรุษจีน
ครับทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมบางคนเนี่ยบอกว่าชื่นชอบเพลงจีนรักเพลงจีนอยากเอาเพลงจีนมาประกวดได้หรือเปล่า
นะครับ ได้ครับไม่มีปัญหา
แล้วถ้าเกิดว่าสมมุติว่าอาจจะมีเพลงไต้หวันบ้างสิงคโปร์บ้างอย่างเงี้ยอยากจะมาประกวดได้ไหม
ได้เลยครับขอให้เป็นคอนเซปต์เป็น cover dance
อ๋อนะฮะอย่างงี้
นะครับ
cover dance แบบนี้เนี่ยโอ้โฮหลายๆคนบอกว่ากำลังตอนนี้กระแส dance ในบ้านเราน่าสนใจมากนะครับน้องๆหรือว่าคุณผู้ชมเองที่อยากจะมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยเราจะต้องมีคุณสมบัติอะไรยังไงบ้างไหมครับที่จะมาร่วมในกิจกรรม
ครับ
dance ครั้งนี้
ครับก็ส่วนกติการายละเอียดเนี่ยอยากให้ติดตามที่เว็บไซต์ www.happylandcenter.com นะครับก็จะบอกกติกาแล้วก็รายละเอียดต่างๆไว้ครบเลยนะครับว่า
ครับ
เราจะจัดการประกวดเนี่ยวันที่ 27 28 29 นะครับ 3 วันเลย
อ๋อ 3 วันเลย นะฮะ
27 28เนี่ยเป็นรอบออดิชั่นก่อน
ครับ
เดือนนี้นะครับ 27 28 เดือนนี้
ครับ มกราคมนี้เลย
มกราคมนะครับ
นะครับ
27 27 28 เป็นรอบออดิชั่นแล้วก็
อา
29เนี่ย เป็นรอบชิงชนะเลิศ
โอ้โฮนะฮะต้องบอกว่าหลายรอบอย่างนี้แสดงว่าตอนนี้เปิดรับสมัครแล้ว
นะครับ เปิดรับสมัครแล้วครับ
นะฮะจะสมัครเนี่ยมีวิธีการยังไงบ้าง
อ๋อไปที่เว็บไซต์เลยครับ
ครับ
ไปที่เว็บไซต์แล้วก็สามารถติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ของเราได้เลย
อ๋อคุณผู้ชมที่สนใจก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ปรากฏอยู่บนหน้าจอด้านล่างนะครับหรือโทรกันมาได้ที่หมายเลข
นะครับ
027049000 นะครับมีเบอร์ต่อนิดนึง113 แล้วก็117 ไม่ยากเลยนะครับคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าหลายคนสนใจในการเต้นแบบ China Dance แล้วก็แม้กระทั่งในแบบ Asian Dance ที่มาแรงตอนนี้ก็แล้วแต่นะครับทีนี้เนี่ยในเรื่องของการประกวดในครั้งนี้แล้วต้องถามก่อนว่านี่เป็นการจัดขึ้นครั้งแรกหรือเปล่า
ครับ ครั้งแรกของเราครับ
อ๋อ นะฮะอันนี้เป็นแรงบันดาลใจในการประกวดเนี่ยเนื่องมาจาก
คือเรารู้ว่ากระแสการเต้น cover dance เนี่ย
ครับ
ในบ้านเราเนี่ยมีเยอะมากนะครับ
ครับ ครับ
น้องๆนักศึกษาหรือนักเรียนเนี่ยสนใจ
ครับ
ในการเต้น cover dance เยอะมากเราเลยอยากให้ทางพวกเขาเนี่ยมีที่แสดงออก
อืม ครับ
ในการประกวดว่าโอเคตอนนี้การเต้นเขาเป็นยังไง
ครับ
พัฒนากับทางเราได้อะไรเงี้ยครับ
โอ้โฮนะฮะแล้วอย่างนี้แล้วบางคนบอกว่าเอ๊ะสมมุติว่าคำว่าแบบเพลงจีนแนวเพลงแบบเอเชียอย่างเงี้ย
ครับ
อะฮะก็จะมีเพลงแบบว่าลักษณะหลายๆแนวฟังก์บ้างฮิปฮอปบ้างอะไรบ้างอย่างงี้นะครับเอามาประกอบได้ด้วย
ครับ ครับ ได้เลยครับได้เลยแต่ขอให้มีกลิ่นแบบจีนๆนิดหนึ่งเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศ
ครับ อ๋อ โอ้โฮเยี่ยมเลยครับแล้วอย่างนี้เนี่ยจำกัดในแต่ละทีมหรือว่าเดี่ยวก็มาได้หรือมาเป็นทีมก็มาได้
นะครับ เดี่ยวมาได้ครับมาเป็นทีมมาได้เลย
จำกัดจำนวนสูงสุดกี่คนไหมครับหรือว่าไม่จำกัด
อ๋อไม่จำกัดเลยครับ
โอ้คืออิสระเลย
แต่ให้รีบสมัครนิดหนึ่งเพราะว่าเรารับจำนวนจำกัด
ครับ ครับ
นะครับกลัวจะเต็มก่อน
คุณผู้ชมผมต้องบอกนิดหนึ่งนะครับว่าศูนย์การค้าแฮบปี้แลนด์เซ็นเตอร์อยู่ใจกลางเมืองนะครับหลายคนเดินผ่านเยอะนะครับทีนี้บางท่านอยากจะเดินมาสมัครด้วยตนเองได้หรือเปล่า
ได้ครับได้เลย
ขึ้นไปได้ที่ไหนยังไงบ้างครับ
ได้ไปที่ฝ่าย Marketing นะครับชั้น4
ครับ ชั้น4
นะครับศูนย์การค้า
ครับ
แฮบปี้แลนด์ เซ็นเตอร์ครับ
ครับโอ้โฮขึ้นไปไม่ยากเลยนะฮะสมัครได้ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนกี่โมงถึงกี่โมงบ้างครับ
ไม่ยากเลยครับ ก็เวลาทำการนะครับตั้งแต่ 10 โมงถึงประมาณ6
ครับ
โมงเย็น
ครับ
นะครับได้ทุกวันเลย
ได้ทุกวันเลยนะครับอยากจะให้คุณอธิพัฒน์เนี่ยฝากถึงคุณผู้ชมว่าเอ๊ะคนบางคนน้องๆบางคนอยากจะมาประกวดนะฮะแต่ว่าอาจจะแบบลังเลอยู่นะตัดสินใจยังไงดีนะฮะจะมาร่วมประกวดในครั้งนี้
ครับผม ครับ ครับก็อยากจะเชิญชวนน้องๆทุกท่านนะครับที่สนใจในการเต้น cover dance นะครับไม่ต้องกลัวนะครับที่จะแบบ เต้นดีหรือยังหรืออะไรอย่างเงี้ยเรา
อา
กล้าๆหน่อย
ครับ
ปล่อยของออกมาเลยนะครับ
ครับ
แล้วทางศูนย์การค้า แฮบปี้แลนด์ เซ็นเตอร์เนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมอย่างเงี้ย support พวกน้องๆตลอด
ครับ
นะครับก็คืออยากให้น้องๆเนี่ยได้กล้าแสดงออกแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยครับ
ครับ อืม ครับ ถามถึงรอบตัดสินนิดหนึ่งหลายคนอยากรู้ครับ
ครับ ครับผม
งานมีตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็งานเราเริ่มตั้งแต่ประมาณเที่ยงเลยครับ
ตั้งแต่เที่ยงเลยนะครับ
เที่ยงเลยเที่ยงเลยแล้วก็ผมลืมบอกรางวัลนิดนึง
อ๋อ ครับอ้าวเป็นยังไงบ้างเอ่ย
รางวัลชนะเลิศที่1 10,000 บาทเลยครับ
ครับ 10,000 บาทนะครับสำหรับรางวัลที่1นะครับแล้วถ้านอกเหนือจากเงินรางวัลแล้วเนี่ยทีมรองชนะเลิศก็มีด้วย
ครับ มีด้วยครับ
มีด้วยเหมือนกันนะครับ
ก็ที่1 10,000 บาทนะครับที่ 2 5,000 บาท
ครับ ครับ
แล้วก็ที่3 3,000 บาท
ครับ
นะครับ
ทีนี้จะสอบถามเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับว่ากิจกรรมในการประกวด
ครับ
China Dance ครั้งนี้เนี่ยจัดขึ้นโซนไหนยังไงของศูนย์การค้าแฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์ครับ
ครับ ครับเราจัดขึ้นที่ชั้น2นะครับของลานกิจกรรมของศูนย์การค้า
ครับ
แฮบปี้แลนด์ เซ็นเตอร์
อ๋อ
บริเวณหน้าแถวแถวร้าน K-POP Club
ครับ
นะครับก็คือหาไม่ยาก
หาไม่ยากเลยนะครับทีนี้สำคัญมากๆคุณผู้ชมครับหลายท่านเนี่ยอยากจะส่งน้องๆนะฮะหรือว่าอาจจะส่งลูกๆเนี่ยนะฮะมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับแล้วก็อยากจะเข้ามาสัมผัสกิจกรรม
ครับผม ครับ
China Dance ครั้งนี้ด้วยสำคัญที่สุดเราต้องเตรียมอะไรมาบ้าง
โอเคนะครับก่อนอื่นก็เลยอยากจะแนะนำน้องๆในเรื่องของการเตรียมตัวนะครับก่อนอื่นหนึ่งเลยฝึกซ้อมเยอะๆ
อา ครับ
นะครับแล้วก็มั่นใจคิดว่าตัวเองทำได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือแบบให้
ครับ
full option เลยเสื้อผ้าหน้าผมขอให้พร้อมแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกองเชียร์นะครับกองเชียร์มีผลกับ
ครับ โอ้โฮ
ทุกคะแนนมากๆนะครับกำลังใจนะครับตรงนี้ก็เลยอยากจะบอกว่าอย่าลืมกองเชียร์ตรงนี้สำคัญที่สุด
ครับ ฮะ สำคัญมาก ฮะถือป้ายไฟได้ไหม
ครับ ได้เลยครับไม่มีปัญหาครับ
นะ มากันกี่คนก็ได้หมดเลยนะฮะ
ได้เลยครับเรามีสถานที่เตรียมไว้พร้อมเรียบร้อยเลย
โอ้โหคุณผู้ชมฮะห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับการประกวด China Dance ที่กำลังจะมีขึ้นเร็วๆนี้นะครับตอกย้ำวันที่อีกสักครั้งหนึ่ง
ครับ27 28 29 มกราคม
ครับ
นี้นะครับ
ที่ศูนย์การค้า Happy Land Center นะครับเมื่อสักครู่นี้ฟังคุณพิพัฒน์บอกว่าลานในการจัดการประกวดครั้งนี้เนี่ยอยู่ใกล้กับสถาบันสอนเต้น
ครับ ใช่ K-pop Club ครับ
K-POP Club ด้วย เอาขออนุญาตถามเลยแล้วกันนะฮะว่าสถาบัน K-POP Club เนี่ยตอนนี้มีท่านใดดูแลแล้วก็ที่สำคัญมีการเปิดหลักสูตรการสอนยังไงบ้าง
ครับก็อันนี้ผมจะตอบแทนไม่ได้เลยต้องให้ทางคุณฟ้าใสตอบนะครับ
ครับ อ้าว เชิญเลยครับสุภาพสตรีนะครับคุณฟ้าใสนะครับสาวชาวเกาหลีนะครับเจ้าของกิจการกับสถาบัน K-POP Club นั่นเองนะครับครับสอบถามเพิ่มเติมว่าตอนนี้ที่สถาบันเองเนี่ยมีการเปิดหลักสูตรการสอนยังไงบ้างครับ
ตอนนี้มี K-pop Hip Hop แล้วแจ๊ส
ครับ
B-boy มีทุกแนวนะคะ
โอ้โหทุกแนวเลยเหรอฮะครับแล้วผู้ที่จะเข้ามาเรียนเนี่ยนะฮะต้องมีคุณสมบัติอะไรยังไงบ้างครับ
แนว
ก็คนที่รักเต้นแล้วอยากเต้นเก่งๆก็
อืม อา
คนไหนก็ได้ มาได้เลยค่ะ
ก็มาสมัครเรียนได้
ใช่ค่ะ
นะครับหลักสูตรการเรียนเนี่ยต้องใช้ระยะเวลานานแค่ไหนครับแต่ละหลักสูตร
แล้วแต่คนบางคนก็ซ้อมเยอะๆอย่างนั้นก็พัฒนาเร็วกว่าคนอื่น
อ๋อ ฮะอันนี้การสอนเต้นหรือว่าการสอน dance มีหลากหลายให้เลือกอย่างเนี้ยครับมีสอนเดี่ยวสอนกลุ่มหรือว่าสอนยังไงบ้างครับ
ค่ะ มีทุกอย่างนะคะบางคนก็อาจจะอยากเป็นศิลปินหรือว่าอยาก
อ๋อ
ลองออดิชั่นเขาเป็นก็เรียนส่วนตัว
ครับ ครับ
แล้วอยากเป็น กลุ่มมาแล้วเป็น cover dance เขาอยากเรียนเป็นก็กลุ่ม
อ๋อ ก็ได้ด้วย
ได้ด้วยค่ะ
อ๋อครับอันนี้คือจะมี structure หมายถึงว่าครูสอนประกบติดเลย
ใช่ค่ะ
นะครับหลักสูตรการเรียนการสอนก็คือหมายถึงว่ามีหลากหลายหลักสูตรให้เลือก
ค่ะ ใช่ค่ะก็ชอบแบบไหนก็เลือกได้เลยค่ะเราก็ครูทั้งครูเกาหลีครูไทยมีครูเตรียมเรียบร้อยอยู่ค่ะ
นะครับ อืม อ๋อนะครับเต้นไม่เป็นเลย
ค่ะ
จู่ๆเดินเข้าไป
ค่ะ
ถามคุณฟ้าใส
ค่ะ
แนะนำได้ไหม
ได้ค่ะ ถ้าเต้นเป็นก็ไม่เรียนอยู่แล้วใช่ไหมคะ
บางคนอาจจะเสริมสร้างความมั่นใจ
ค่ะ
เรียนจบไปแล้วไปใช้งานหรือใช้ประโยชน์ยังไงได้บ้างใน สังคมภายนอก
บางคนก็เหมือน China cover dance ก็ขึ้นเวทีแล้วกล้าแสดงออก
ครับ
อืม
ได้บ้างหรือว่าบางคนก็ศิลปิน
ครับ ครับ
หรือว่าบางคนก็อยากได้ออกกำลังกายเฉยๆได้มีประโยชน์
อ๋ออยากออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดี
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ไม่ได้จำกัดว่าคนที่เคยเป็น dance อยู่แล้วแล้วเห็นบอกว่ามีหลักสูตร
ค่ะ
R&B ด้วย
อ๋อใช่ค่ะ
R&B ด้วย
ค่ะ
สมมุติคนที่เป็น dance จู่ๆอยากมาเรียน R&B ก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ ก็ R&B ก็แนวจากฮิปฮอปนะคะแต่ใช้เพลง
ครับ
R&B
อ๋อ
ช่วงนี้ก็
ครับ
มีคนชอบเยอะเหมือนกันค่ะ
โอ้นะเราบอกเป็นกระแสที่มาแรงเลยนะครับคุณผู้ชมครับเสริมสร้างความมั่นใจด้วยทีนี้ถามนิดหนึ่งว่าคุณผู้ชมที่ชมเราอยู่ตอนนี้สนใจอยากจะมาเรียนกับครูฟ้าใสเนี่ยสามารถติดต่อได้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ได้ Happy Land Center เหมือนกันค่ะ 02 704 9000 ค่ะ
704 90 ครับ
นะครับง่ายๆเลยหรือว่าถ้าเดินขึ้นมาตรงมาเลยที่นี่ขึ้นมาได้ที่ชั้นไหนครับ
ชั้น2นะคะ Happy Land Center ชั้น2ค่ะ
ชั้น 2 เลย ครับเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
ใช่ค่ะไม่มีวันหยุดค่ะ
โอ้โฮครับแล้วอย่างงี้น้องๆคุณอธิพัฒน์ครับน้องๆบางคนหรือว่าคุณผู้ชมบางคนเนี่ย
ครับ
ที่จะมาประกวด China Dance อยากจะมาเรียนเต้นกับครูฟ้าใสก่อนได้ไหม
ครับ ได้เลยได้เลย
อานะครับ
เอางี้โปรโมชั่น
ครับ
นะครับ ก็โปรโมชั่นอย่างนี้ละกัน ทางเราใจป้ำก็คือน้องๆให้มาวันที่ 27 28 29 นะครับ
ครับ
แล้วสนใจเรียนเต้นกับคุณฟ้าใสเนี่ยที่ K-POP Club เนี่ย
ครับ ครับ
ลดส่วนลด 15%
รับไปเลย 15%นะฮะคุณผู้ชมฮะโอ้โฮเนี่ยต้องบอกว่าช่วงเวลาดีๆแบบนี้น้องๆหรือคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่อยากจะประกวด
15%เลย
China Dance ต้องไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะครับกิจกรรมดีๆแบบนี้ Happy Land Center มอบให้นั่นเองครับเอาละครับอย่างนี้ระบบกิจกรรมน่าสนใจขนาดนี้แล้วเนี่ยทราบมาว่าวันนี้มีน้องๆมาเต้นโชว์กับ China Dance ให้เราได้ดูกันด้วย
มีโชว์พิเศษครับจากผู้เข้าประกวด
ครับ
นะครับ1ทีม
ครับ
เอาเป็นออเดิร์ฟก่อนละกันว่าวันนี้เนี่ยน้องเขามีความพร้อมขนาดไหนในการเต้น
โอ้โฮ อยากเห็นภาพมีกำลังใจรู้สึกดูแล้วอ้าวเอาล่ะจะได้เป็นแบบอย่างเป็นแนวทางดีกว่านะครับในการที่จะมาประกวดในครั้งนี้น้องๆที่สนใจก็อย่าพลาดนะครับผมย้ำไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อได้นะครับ02
ครับ ใช่
704 9000นะครับต่อ113แล้วก็117นั่นเองนะครับวันนี้ขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราทั้ง2ท่านนะครับทั้งคุณอธิพัฒน์เสนีวงศ์ณอยุธยาผู้จัดการฝ่ายขายจากศูนย์การค้า Happy Land Center ครับและคุณฟ้าใสนะครับเจ้าของสถาบันสอนเต้นนะครับ K-POP Club ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมที่สนใจอย่ารอช้านะครับคุณผู้ชมยังสามารถที่จะสมัครได้ในกิจกรรม China Dance กับศูนย์การค้า Happy Land Center นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 27 มกราคมนี้เท่านั้นนะครับหรือว่าจะโทรศัพท์สอบถามกันก็ได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ704 9000 ต่อ 113 และ 117 นะครับง่ายๆ คลิกผ่านเว็บไซต์ก็ได้ไปชมรายละเอียดกันได้นะครับที่ www.happylandcenter.com นั่นเองครับทิ้งท้ายด้วย VTR ในวันนี้ไปชมภาพกิจกรรมดีๆนะครับจากน้องๆที่เข้าประกวด China Dance กันนะครับพร้อมกับการทิ้งท้ายในช่วงนี้ไปนะครับกับผมสิริไพศาลแสงไทยทวีบุญลาคุณผู้ชมไปในช่วงนี้นะครับสวัสดีครับ
그만큼 가겠지. 오늘 밤도 길겠지. 분위기 타겠지. 졸졸 따라올 테지. 난 참 바쁜 girl. I welcome you to my world. To anyone.
아름다운 soul city 시끄러운 음악 소리 까만 눈 갈색 머리 따라하긴 too slow 태도는 확실하게 자신감 하늘 향해 뻔뻔 당당하게.
원한다 해도 Can't touch this. 눈빛은 찌릿찌릿 심장을 beat it beat it 콧노래 라리라리 춤추는 body body 흥분은 now now. 자 here we go go. 세상을 거꾸로
'Cause I'm so bad, bad, but I'm so good, good. Yeah, I'm so bad, bad, and I'm so hood, hood. 'Cause I'm so bad, bad, but I'm so good, good. Yeah, I'm so bad, bad, and I'm so hood, hood.
Can't nobody hold us down. 날 멈추려 하지 마. 모두 미칠 때까지 다 지칠 때까지 tonight. Can't nobody hold us down. Can't nobody, can't nobody hold us down. 갈 때까지 갈 때.